haris premium buffet เป็นร้านบุฟเฟ่รวมเนื้อพรีเมียมเอาไว้เพียบเลยละค่ะ สายเนื้อต้องถูกใจแน่นอนเลย และนอกจากนี้ก็ยังมีซีฟู้ด ซาชิมิ เนื้อแกะก็มีด้วยนะคะ บุฟเฟ่มีทั้งหมด สาม ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บวก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บวก และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตค่ะ ระยะเวลาในการรับประทาน สอง ชั่วโมงค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ วันนี้ Play Chill พามาที่สาขารามอินทราค่ะ แนะนำให้โทรจองก่อนนะคะ เมื่อมาถึงแล้วค่ะ ก็แจ้งชื่อกับเบอร์โทรให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาเราไปที่โต๊ะที่เราสำรองเอาไว้แล้วค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็จะนำเมนูมาให้เราเลือกแพ็กเกจราคาค่ะ จะมีทั้งหมด สาม แพ็กเกจนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวก และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ต ความแตกต่างก็จะอยู่ที่คุณภาพของเนื้อค่ะ แล้ววันนี้ตาลเลือกในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตนะคะ อยากชิมเนื้อคุณภาพแล้วก็เมนูอื่นๆด้วยค่ะ พอเราเลือกแพ็กเกจได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะนำ คิว อาร์ Code ที่เป็นเมนูอาหารมาให้เราค่ะ ให้เราเปิดกล้องนะคะขึ้นมาหลังจากนั้นสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เมื่อเรากดนะคะที่หน้าจอ คิว อาร์ Code แบบนี้นะ แพ็กเกจราคาที่เราซื้อค่ะ ก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ ของตาลจะเป็นราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปในนี้เลย เลือกเมนูอาหารนะคะ ที่เราสามารถสั่งได้ในนี้เลยค่ะ กดหนึ่งรายการนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าเพิ่มอาหารเข้าไปนะคะ และถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเลือกเมนูอื่นๆ เราก็กดบวกเมนูอาหารเข้าไปค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดยืนยันนะคะในการสั่งอาหาร หลังจากนั้นค่ะ รอเพียงแป๊บเดียวเจ้าหน้าที่ก็จะนำอาหารมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะแล้วค่ะ ระยะเวลาในการรับประทาน สอง ชั่วโมงค่ะ และในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ จะเป็นบาร์น้ำที่เราต้องเดินมาบริการตัวเองนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งน้ำอัดลมค่ะ แล้วก็มีชาต่างๆ ให้เราได้เลือกรับประทานกัน กินได้ไม่อั้นเลย แต่ว่าจุดนี้ต้องบริการตัวเองจ้า และทางร้านก็มีน้ำจิ้มชนิดต่างๆ เอาไว้ให้เราจิ้มกับเนื้อ จิ้มกับซีฟู้ด แล้วก็จิ้มกับซาชิมิด้วยค่ะ เซตวากิวเนื้อพรีเมียมนะคะ จะเป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียเลยค่ะทุกคน และก็มีน้ำจิ้มสูตรพิเศษมาให้ด้วยสำหรับเนื้อพิเศษนะคะ ก็จะมีวิธีการทาน โดยการที่เราจะต้องตีไข่ก่อนนะคะ ย่างเนื้อเสร็จแล้วก็มาจิ้มไข่สดตรงนี้สามารถทานสดๆได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาย่างเนื้อก่อนดีกว่าเนาะ สุกแล้วนะคะ ค่ะ ตรงเนื้อส่วนนี้ค่ะจะเป็นเนื้อเป็นช่วงไหล่ของวัวนะคะ และตรงนี้จะเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะคะ ที่ทานคู่กับเนื้อนะคะ ที่ได้มาในเซตเลย ตาลขอจิ้มแบบฉ่ำๆเลยค่ะ เนื้อนุ่มกำลังอร่อยเลยนะคะ และน้ำจิ้มของเขานะคะ ก็จะมีรสหวานนะคะ แล้วก็มีรสเปรี้ยวขึ้นมาด้วยนิดนึงนะคะ พอกินกับเนื้อก็จะช่วยกันตัดเลี่ยนได้อย่างดีเลย และโดยไขมันที่แทรกมากับเนื้อนะคะ ก็จะทำให้มีความฉ่ำอยู่ในปากเวลาเคี้ยว อร่อยมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อสติ๊กรอยนะคะ เขาบอกว่าจะเป็นเนื้อส่วนที่มีความนุ่มด้วยนะ เดี๋ยวเราชิมกันค่ะ เนื้อนุ่มแล้วก็หอมด้วยค่ะ พอจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะคะ ก็จะมีความหอมไข่นะคะ และความสดของไข่พอเคลือบไปกับเนื้อ ก็จะเข้ากันอย่างดีเลย อร่อยเลยค่ะ เนื้อวากิวหั่นเต๋าของเรานะคะ สุกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวตาลขอจิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆเลย ทุกคนคะระวังร้อนนะ เพราะว่าเขาว่าจะอมความร้อนเอาไว้ในเนื้อนะคะ เราต้องระวังด้วยนิดนึง ความหนาของเต๋ากำลังพอดีนะคะ พอย่างไปกับเตาถ่านนะคะ ก็จะมีความหอมเนื้อขึ้นมาเลย จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ สูตรพิเศษของทางร้านนะคะ ทำให้เนื้อฉ่ำนะคะ เวลาเคี้ยวก็มี texture ของความเป็นเนื้ออยู่ด้วยอ่ะ ทำให้นุ่มแล้วก็หอมแล้วก็อร่อยด้วยค่ะทุกคน เยี่ยมเลยล่ะ เนื้อหมักสไตล์ haris นะคะทุกคน การหมักเนื้อที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราย่างกันก่อนเลยนะ หมักมาแล้วนะคะ มีผักด้วยนะคะ ผักที่เขาใส่มาด้วยก็จะมีเป็นกระเทียม เป็นผักชีนะคะ เพิ่มความหอมนะ และกระเทียมเองค่ะ ก็เป็นสมุนไพรด้วยนะ กินแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ ระยะเวลารับประทานอาหารนะคะ จะอยู่ที่ สอง ชั่วโมงค่ะ เราสามารถพาครอบครัวแล้วก็มีที่นั่งให้สำหรับเด็กด้วยนะ ส่วนรายละเอียดแพ็กเกจราคาค่ะ เดี๋ยวตันใส่ไว้ที่ใต้ description อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันนะ หลังจากที่เราย่างแล้วเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งให้เนื้อสุกก่อนค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันค่ะ ทุกคนคะ เนื้อหมักสไตล์ haris นะคะ ย่างเสร็จแล้ว หอมมากเลยค่ะทุกคน นอกจากจะหอมเครื่องเทศแล้วนะคะ ตัวเนื้อเองก็มีกลิ่นหอมค่ะ เดี๋ยวตาลจะจิ้มกับซอสพอนสึนะคะ กินคู่กับเนื้อนะ นี่เลย ขอจิ้มแบบฉ่ำๆก่อนเลยค่ะ เนื้อมีกลิ่นหอมนะคะ หอมกระเทียม หอมเครื่องเทศ แล้วก็นุ่มละมุนเลย เวลาเคี้ยวเข้าไปนะคะ ก็ กัดขาดเลยนะคะ ในปากเลยค่ะ รสชาติกำลังดี หมักมากำลังดี แล้วพอเอาลงไปย่างในเตานะคะ ใช้เวลาไม่นานเลย จิ้มกับซอสพอนสึก็เข้ากันพอดีเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะ เนื้อวากิวย่างใบโฮบะนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะทุกคน หนึ่งเสิร์ฟนะคะ จะมีหนึ่งใบนะคะ เราต้องใส่จำนวนเข้าไปนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างบนเตานะคะ เตาตรงนี้เลย
แนะนำให้ย่างใบโฮบะทีละใบ เพื่อที่จะให้เนื้อสุกอย่างสม่ำเสมอกันค่ะ เมื่อเนื้อสุกได้ที่แล้วเราก็ม้วนเนื้อแบบนี้เลย แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มได้เลยค่ะ เนื้อหอมใบโฮบะค่ะ และที่สำคัญด้วยความสุกที่กำลังพอดีกินกับน้ำจิ้ม ก็ทำให้เนื้อมีความอร่อยเข้ากันอย่างลงตัวค่ะ
ต่อไปเป็นเมนูซีฟู้ดบ้างนะคะ เป็นเมนูกุ้งผ่าหลังนะคะ หนึ่งเสิร์ฟจะมีหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเราต้องใส่จำนวนลงไปในเมนูนะคะ ที่เราเลือกด้วยนะ กุ้งสุกแล้วค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่เลยนะ เนื้อกุ้งสดแล้วก็หวานค่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษของทางร้านเข้ากันอย่างดีเลย กับรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็จัดจ้านของน้ำจิ้มนะคะ เนื้อกุ้งที่หวานพอมาเจอกันก็เข้ากันพอดีเลยค่ะ เยี่ยมเลย และเมนูถัดมาค่ะ เป็นหมึกกระดองซอสเสฉวนนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างลงไปพร้อมๆกันเลย อุ๊ย เขาหั่นมาแล้วเรียบร้อยเลยนะทุกคน เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันค่ะ ปลาหมึกสุกแล้วนะคะ ปลาหมึกเราไม่ต้องเอาไว้นานนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเหนียวค่ะ ตาลจัดจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษของทางร้านเลย เดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้มกัน นี่นะคะ จิ้มลงไปแบบฉ่ำๆ เนื้อหมึกกระดองนุ่มมากเลยค่ะทุกคน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทำให้แซ่บซี้ด เพราะว่ามีความเปรี้ยวนำ แล้วก็มีความเผ็ดตามด้วยนะคะ ถือว่าน้ำจิ้มที่นี่รส รสจัดนะคะ แล้วก็รสเด็ดด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ชอบทานเผ็ดเป็นข้อสังเกตเอาไว้สักนิดหนึ่งค่ะ เมนูถัดมานะคะ เป็นโอตาเตะนะคะ มาอยู่ในฝาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาลงเตาค่ะ หนึ่งเสิร์ฟมีหนึ่งตัวนะคะ เราก็ใส่จำนวนลงไปค่ะ และอีกเมนูหนึ่งนะคะ จะเป็นโอตาเตะนะคะ มากับชีสด้วยตุมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาลงไปย่างในเตาก่อนนะ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะคะ ให้สุกก่อนนะ เดี๋ยวเราชิมพร้อมกัน โอตาเตะนะคะ เราสั่งมาสองฝานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสดๆเลยนะ ไม่ใส่ชีสเลยค่ะ เนื้อหอยหวานนะคะ พอเขาใส่มากับเครื่องเคียงแล้วค่ะ ก็รสชาติดีเพิ่มรสชาติให้หอยได้อีกเยอะเลย หอยตัวใหญ่แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ตั้งขอใช้ช้อนเลยนะคะสำหรับเมนูที่ใส่ชีสนะ ชีสยืดมากเลย เขากำลังเพิ่งสุกๆใหม่ๆเลยนะคะ นี่นะ ระวังร้อนด้วยค่ะทุกคน หอมชีสเตะจมูกขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนเนื้อหอยก็สดแล้วก็หวานค่ะ ที่สำคัญตัวใหญ่ด้วยค่ะ คานิมิโซะมันปูนะคะ กระดองแรกนี้จะใส่แซลมอนมาด้วย อีกกระดองหนึ่งจะใส่กุ้งมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างบนเตาเอาไว้ก่อนนะ คานิมิโซะนะคะ อันนี้จะ top มาด้วยกุ้งค่ะทุกคน เดี๋ยวตั้งขอชิมก่อนนะ ร้อนๆต้องระวังด้วยนะคะ อืม รสชาติกำลังดีเลยค่ะ มีปูอัดด้วยนะคะ แล้วก็มีกุ้งด้วยค่ะ ไม่เค็มเลยค่ะ แต่เจ้าหน้าที่แนะนำว่าถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็จะอร่อยเลย และที่นี่นะคะก็จะเป็นข้าวสวยญี่ปุ่นค่ะ ถัดมานะชะนะคะ จะเป็นคานิมิโซะที่เป็นแซลมอนนะคะ เดี๋ยวตักเนื้อแซลมอนให้ติดขึ้นมาด้วยเลย โห ดูสิคะ น่ากินมากเลยค่ะ อืม มีไข่ด้วยแหละทุกคน รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ไม่เค็มนะคะ เข้ากันมากเลย มีเนื้อแซลมอนให้เราด้วยนะ จะกินเปล่าๆก็กิน หรือว่าจะกินกับข้าวก็อร่อยค่ะ ทุกคนคะ เมนูนี้นะคะ อูนางิค่ะ หน้าตาดีมากเลยค่ะ ท็อปด้วยปลาไหลด้านบน ตรงกลางมีอะโวคาโดข้าว แล้วก็มีแซลมอนอยู่ด้านล่างนะคะ ตกจัดจานมาอย่างดีเลยค่ะ มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ราดซอสมาด้วยกำลังดีเลย เดี๋ยวเราชิมกันเลยค่ะ หนึ่งเสิร์ฟมีหนึ่งคำนะคะ กินครั้งเดียวให้หมดเลย น้ำซอสนะคะ เข้ากับแซลมอนแล้วก็ปลาไหลอย่างดีเลยค่ะ ช่วยตัดเลี่ยนนะคะ และข้าวเขาก็มีนิดเดียวเลย ทำให้เรากินได้หลากหลายเมนูค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ หนึ่งคำนะคะ ก็ถือว่าอิ่มได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อปลาที่จัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาไหลหรือว่าปลาแซลมอนนะคะ อันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆกินหลายคำมันจะตัดกำลังนิดนึงนะคะ เป็นข้อสังเกตเอาไว้ค่ะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูวากิว smoke truffle sauce ค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่มาเสิร์ฟแล้วให้เรารีบทานเลยนะคะ ตกแต่งมาสวยงามมากเลย นี่เป็นคำๆเลยค่ะทุกคน
ด้านในนะคะมีข้าวนิดเดียวเองนะคะแล้วก็มีตัววากิวนะคะที่สโมกมาแล้วเรียบร้อยนะคะกำลังดีเลยค่ะ รสชาติกินกับซอสทรัฟเฟิลมีความหอมอ่อนๆนะคะ ทำให้เมนูนี้อร่อยค่ะแล้วก็ตัดเลี่ยนและที่สำคัญนะคะตัวข้าวเขานิดเดียวเองค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ Haris เรนเดียร์นะคะเจ้ากวางน้อยน่ารักมากๆเลยค่ะส่วนผสมของเขาจะมีข้าวหมักญี่ปุ่นนะคะท้องปลาโอทาโร่แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนให้เรากินแบบเต็มๆเลยค่ะ รสชาติของเขานะคะก็จะออกเค็มๆมันๆนะคะ กินเข้ากันกับข้าวก็จะกำลังดีเลยมีเครื่องเคียงมาเป็นขิงดองด้วยค่ะทุกคน เมนูนี้ถือว่ารสชาติดีเลยนะคะออกเปรี้ยวนิดๆค่ะตัดเลี่ยนได้ดี เป็นชุดซาชิมิเซตนะคะทุกคนเซตใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวตาลอยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยนะนี่ ใหญ่มากจริงค่ะแล้วก็วัตถุดิบนะคะสดแล้วก็ใหม่ด้วยค่ะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมีกุ้งหวานนะคะกุ้งแชบ๊วยนะคะมี ปูอัดนะคะไข่หวานโอตาเตะค่ะ ปลาหมึกยักษ์นะคะมีแซลมอนมีทูน่านะคะโห จัดเต็มมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็นี่มีไข่ปลาแซลมอนด้วยค่ะเดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากปลาทูน่าที่เป็นของโปรดของตาลเองนะคะ จิ้มกับวาซาบินิดนึงไม่ต้องจิ้มเยอะนะเดี๋ยวมันซีดนะ ทุกคนคะนุ่มแล้วก็ละลายในปากเลยนะคะ ปลานะคะเนื้อหวานค่ะสดแล้วก็เย็นด้วยเพราะว่าเขาแช่น้ำแข็งมาใช่ไหมคะทำให้สดชื่นเลย ลายสวยมากเลยค่ะ เขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาเลยนะคะทำให้เวลาที่เรากินเข้าไปแล้วค่ะก็สัมผัสได้ถึงความสดนะคะความใหม่นะคะแล้วก็รสชาติอร่อยเลย เมนูถัดมานะคะหอยนางรมแซ่บนะค่ะมาใหญ่มากเลยหนึ่งเสิร์ฟจะมีหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นให้เรานะคะเขียนจำนวนลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยทุกคนคะหอยตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูสิแล้วเขาก็แช่มากับน้ำแข็งนะคะทำให้ความเย็นของหอยและความสดของหอยนะคะยังคงอยู่ค่ะดีมากเลยอ่ะ กระเทียมทอดนะคะกับกระถินที่เขาใส่มาด้วยอ่ะทุกคนหอมมากเลยอ่ะ แล้วกระเทียมทอดของเขานะคะกรอบมากเลยจ้า ขอกินอีกคำหนึ่งนะ หอยสดหวานนะคะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยค่ะ ช็อกโกแลตลาวาค่ะทุกคนโอ้โห ความหนึบของช็อกโกแลตนะคะไหลออกมาเลย อืม ลาวากำลังอุ่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นของช็อกโกแลตดีเลยค่ะ รสชาติอร่อยเลย หวานน้อยกำลังดีค่ะ กินคู่กับไอศครีมจะอร่อยมากเลยนะ ไอศครีม two-tone นะคะ ในหมวดของของหวานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นไอศครีมช็อกโกแลตนะคะ มีที่ตั้งมาให้เราอย่างดีเลย ไม่ให้มือเปื้อนนะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยค่ะ กินไอติม two-tone ก่อนนะ โอ้ นี่ ไอติมอร่อยรสชาติดีอ่ะ ช่วยตัดเลี่ยนได้เลย ส่วนอันนี้นะคะ มีช็อกโกแลตมาให้เราแล้วมีโกลิโกะด้วย โห หน้าตาดีอ่ะทุกคนดูดิ ยืดเลย อืม ช็อกโกแลตหวานน้อยนะคะ กำลังดีเลยค่ะ อร่อยช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลย กินแล้วชื่นใจอ่ะ หลังจากที่เรากินปิ้งย่างแล้วเราตัดด้วยไอศกรีมนะคะ รสชาติดีมากเลย
และช่วงท้ายนี้เรานำภาพบรรยากาศของทางร้านมาฝากกันนะคะ ที่นี่นะคะ เปิดทุกวันเลย วันจันทร์ถึงวันศุกร์ จะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มค่ะ และถ้าหากว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสี่ทุ่มเลย ระยะเวลารับประทานก็สองชั่วโมงค่ะ แนะนำให้โทรเข้ามาจองก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีที่นั่ง ที่นี่เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ คู่รักแก๊งเพื่อนมาได้เลยนะคะ บริการดีมากเลย อาหารออกไว ตามประทับใจมากเลยค่ะ และวัตถุดิบที่ใหม่สดแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีสติกเกอร์ ให้เราให้คะแนนกับพนักงานที่ให้บริการเราด้วย คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ เพื่อนๆ มีร้านไหนแนะนำ คอมเมนต์บอกเราด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความอร่อยนะคะ